ลงพื้นที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีช่วยอดีตสสแมนผู้สมัครเขต2หาเสียงบอกกาญจนบุรีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินมีปัญหามากและปัญหาอื่นๆประชาธิปัตย์จะเร่งดำเนินการให้หากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเชื่อมั่นครั้งนี้ต้องปักธงได้แน่นอนวันที่ 10 เมษายน 2566 นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางไปยังเขตเลือกตั้งที่ 2 โดยมีนายฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทรหรืออดีตสสแมนผู้สมัครสสเขต2พร้อมด้วยนายธนพัฒน์ทองใบผู้สมัครสสเขต1นายสมปองคำเที่ยงผู้สมัครสสเขต3ดร.อนุกูล แพรไพศาลผู้สมัครสสเขต4นายชัยวัฒน์ ไกรฤกษ์ผู้สมัครสสเขต5ให้การต้อนรับโดยการลงพื้นที่ของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้จุดแรกหน้าสวนหลวงร.9 เขตเทศบาลท่าเรือพระแท่นอำเภอท่ามะกาก่อนเดินทางมาที่ตลาดสดเทศบาลตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีมีการต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยพี่น้องประชาชนชาวอำเภอท่าม่วงผู้ที่สัญจรผ่านไปมาร่วมมอบพวงมาลัยและดอกกุหลาบสีแดงให้แก่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์และนายฉัตรพันธ์ผู้สมัครเขต2ในครั้งนี้กันจำนวนมากหลังจากรับมอบพวงมาลัยดอกกุหลาบแล้วคณะได้เดินทางทักทายประชาชนในเขตเทศบาลท่าม่วงนอกจากนี้ยังพบประชาชนที่ขับขี่รถผ่านจุดดังกล่าวได้เดินผ่านวงล้อมรปภ.เข้าไปแจ้งกับนายจุรินทร์ว่าตนเองพร้อมครอบครัวเลือกประชาธิปัตย์ทุกครั้งฝากขอให้ชาวประชาธิปัตย์สู้ๆพร้อมขอให้นายจุรินทร์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ยิ้มก่อนออกปากขอบคุณชาวบ้านรายนั้นและจากการเดินพบปะประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่าม่วงแล้วคณะได้เดินทางไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อร่วมประชุมวางแผนในการหาเสียงในครั้งนี้โดยไม่ได้ให้สื่อเข้าไปรับฟังด้วยแจ้งว่าเป็นการประชุมส่วนตัวโอกาสนี้นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนื่องจากอดีตเราเคยมีสสอยู่หลายคนและการเลือกตั้งในครั้งนี้จะสามารถปักธงให้กับประชาธิปัตย์ที่กาญจนบุรีได้โดยมีผู้สมัครทุกเขตได้ลงพื้นที่ทั้งหมดแล้วโดยเฉพาะวันนี้เราลงพื้นที่เขตที่2ซึ่งเป็นเขตของนายฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทรหรืออดีตสสแมนต้องยอมรับว่าอดีตสสแมนแม้ที่ผ่านมาไม่ได้สมัครแต่แมนก็หนักแน่นมั่นคงที่อยู่กับพรรคไม่ทิ้งพรรคถือว่าเป็นตัวอย่างของพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งที่มีอุดมการณ์แม้ไม่ได้เป็นสสก็มีการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ขาด4ปีที่ผ่านมาดูแลพื้นที่ตลอดส่วนในเขตอื่นทั้ง5เขตฝากพี่น้องประชาชนสนับสนุนพรรคต่อไปด้วยนโยบายของพรรคก็มีออกมาชัดเจนได้ทำมาต่อเนื่องโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีปัญหาที่ดินทำกินมีปัญหามากแต่ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ดำเนินการไปกว่า 500,000 ไร่ ส่วนที่ไม่ได้นั้นไม่ทราบว่าเกิดขึ้นจากไม่มีเส้นหรือน้ำมันหล่อเลี้ยงก็ไม่ทราบได้แต่เรื่องนี้แก้ไม่ยากคนรุ่นปู่ย่าตายายหากประชาธิปัตย์ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลภายใน4ปีเรื่องนี้ต้องทำให้จบส่วนประชาชนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะปลดล็อกให้ประชาชนสามารถได้อยู่ในพื้นที่เพื่อทำกินได้ต่อไป นายจุรินทร์กล่าวทิ้งท้าย
โอ้ดีทั้ง
ครับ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  สาธุครับว่าไงลูก เก่งมากปไหนเนี่ย นะปหนึ่ง เด็กต่างด้าวอ๋อโอเค เรียนเก่งไหม เรียนเก่งไหมลูก ชูดอกไม้ขึ้นมือขวาสูงสูง เฮ้ ยอดเยี่ยม โอเค รู้ยัง บีบต้องบีบ บีบ ออกกำลังกาย หมูทอดใช่ไหม หมูเค็มหรือหมูหวาน ไม่แล้วมันมีรสเค็มหรือรสหวาน
อันนี้ออกเข็มตัดน้ำตาลนี่ดี
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับคนเนี้ย ถ้าผมรู้จักกันหมดเลยเนี่ย
นี่คนดังนะม้วงครับ
เนี่ยดังจริงไงฮะ
โอเค
กาญจนบุรีความจริงเราเคยมีสสมาหลายสมัย นะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรา เชื่อว่าจะสามารถที่จะ ปักธงที่กาญจนบุรีได้ใน หลายเขตนะครับซึ่งทุกเขตก็มีผู้สมัครครบถ้วนแล้วก็ลงพื้นที่มา แล้วนะครับโดยเฉพาะวันนี้ขณะที่อยู่ที่นี่คือที่ท่าม่วงซึ่งเป็นเขตของแมน นะครับแล้วก็เป็น อดีตผู้แทนราษฎรของพรรคแล้วก็หนักแน่นมั่นคงอยู่กับพรรคแมนนี่ต้องถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็น นักการเมืองที่มีอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ตัวอย่างคนหนึ่งของพรรคและพวกเราก็ชื่นชมนะครับผมเองก็สนับสนุนแล้วก็อยากเห็นฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งกลับมารับใช้พี่น้องชาวท่าม่วงอีกครั้งหนึ่งซึ่งเที่ยวนี้เนี่ยแมนเป็นคนหนึ่งที่ลงพื้นที่สม่ำเสมอ4 ปีเต็มๆเนี่ยไม่ไปไหนเลยอยู่คลุกอยู่ในพื้นที่แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนรับใช้พี่น้องประชาชนที่เขตนี้เนี่ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็เที่ยวนี้เสียงตอบรับก็ต้องถือว่าดีมาก ผมก็มั่นใจว่าอย่างน้อยนี่ก็อีกหนึ่งเขตที่เราจะปักธงได้ที่กาญจนบุรีที่เหลือก็ขอความกรุณาพี่น้อง ชาวกาญจนบุรีทุกท่านนะครับช่วยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ผู้สมัครทั้ง5เขตก็พร้อมแต่ว่าแต่ละเขตเบอร์ก็ไม่เหมือนกันเที่ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ทั่วประเทศครับแต่บัตรใบที่2เนี่ยช่วยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเบอร์26ซึ่ง ผมมั่นใจว่าพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศรับทราบแล้วแล้วก็ ขอ เลยไปถึงพี่น้องที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนที่กาญจนบุรีด้วย ขอให้ยืนหยัดช่วยสนับสนุนพรรคต่อไปนะครับซึ่งต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณล่วงหน้าแล้วก็ช่วยชักชวนพี่น้องประชาชนที่พรรคพวกเพื่อนฝูงคนในครอบครัวมาช่วยสนับสนุนประชาธิปัตย์เพิ่มเติม ผมเชื่อว่าเมืองกาญเที่ยวนี้เนี่ยของพรรคก็มีหลายเรื่องนะครับ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดแล้วก็ในเรื่องของที่ดินทำกิน อันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่พรรคมีนโยบายชัดเจนที่ต้องการที่จะสนับสนุนในเรื่องของการออกกรรมสิทธิ์ที่ดิน2ส่วนส่วนที่1ก็คือที่ดินที่เป็นของประชาชน แล้วก็มีสค1มีนส3แต่ไปขอออกโฉนดแล้วติดขัด อาจจะไม่มีน้ำมันหล่อลื่น <laughs> หรือจะด้วยไม่มีเส้นหรือด้วยเหตุผลอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับที่ทำให้ล่าช้ามาจนถึงวันนี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาลเป็นนายกเที่ยวนี้เนี่ยเราจะสนับสนุนให้ออกโฉนด1 ล้านแปลงภายใน4 ปีซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เพ้อฝัน แล้วก็ทำได้เพราะเราทำอยู่แล้วตอนนี้ท่านนิพนธ์บุญญามณีเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วก็ดูแลกรมที่ดินท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์ก็มาสารงานต่อเราสามารถออกโฉนดที่ดิน300,000 กว่าแปลงในช่วง4 ปีที่เราทำเพราะฉะนั้น4 ปีข้างหน้าเนี่ยเรายืนยันได้ว่าเราสามารถออกโฉนดได้1 ล้านแปลงส่วนที่ดิน ที่ชาวบ้านก็ทำกินอยู่ในที่ดินของรัฐไม่ว่าจะในรูปแบบไหนป่าสงวนจะเป็นที่ดิน ในเขตนิคมสร้างตนเองหรือที่ดินในเขตใดก็ตามที่ถือว่าเป็นที่ดินของรัฐอันนี้เนี่ยจะช่วยปลดล็อกให้ โดยประชาธิปัตย์จะออกกรรมสิทธิ์ทำกินให้กับผู้ที่อยู่ในที่ดินของรัฐใน หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งอันนี้ก็ช่วยให้ประชาชนสามารถทำกินได้โดย